ประกันเจอจ่ายจบรับ 20,000 บาท ยังมีต่อหรือไม่ ประการใดเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ ทางเลขาธิการคปภ.นะครับออกมากล่าวว่าการยกเลิกประกันโควิดถือว่าเอาเปรียบประชาชน นะครับวันนี้หมอชาติก็มีข่าวมาเล่าให้กับพี่น้องอสสอสมฟังนะครับ ประกันเจอจ่ายจบ ยังมีต่อนะครับ ไม่สามารถที่จะยุติลงได้ นะครับเว้นแต่เป็นการประกาศ ยุบเลิกกิจการนะครับโดยที่ทางคปภ.ก็ต้องมาอุ้ม หรือว่า จะ เทคโอเวอร์จากบริษัทอื่นนะครับ ให้บริษัทอื่นดูแลต่อนะครับเช่นตอนนี้มีอาคเนย์ประกันภัย กับไทยประกันภัย ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พี่น้องประชาชนนะครับที่ ทำประกันไว้นะครับทุกกรมธรรม์ ยังคุ้มครองต่อนะครับทางคปภ.ต้องรับผิดชอบแล้วก็ จะมีบริษัทที่มารับช่วงต่อนะครับมาเทคโอเวอร์ต่อไปนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะครับซึ่ง ในรายละเอียดก็มีพี่น้องที่ถือกรมธรรม์เจอจ่ายจบ อยู่ประมาณ 1.1 แสนกรมธรรม์นะครับ มาดูอสมของเราบ้างอสมเราบริษัทอะไรครับอสมของเราบริษัทเมืองไทยประกันภัยนะครับซึ่งยังดูแลอยู่นะครับ ในขณะนี้ทางอสมก็มีการติดเชื้อโควิด -19 มากยิ่งขึ้นดังนั้นเจอจ่ายจบ รับ 20,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่นอนโรงพยาบาลก็จะมี วันนอนชดเชยวันนอนให้ด้วยนะครับ ก็ยังมีต่อนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลใจนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับเจอจ่ายจบ 20,000 บาทของอสมยังมีต่อนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยดูแลตนเองกันด้วยนะครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่า พี่น้องอสสอสมที่มีประกันโควิดนะครับก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับแต่ว่าหากว่าท่าน พบว่าติดเชื้อท่านจะต้องไปตรวจ PCR แล้วก็ เตรียมใบรับรองแพทย์นะครับเมื่อท่าน รักษาครบ จบกระบวนการแล้วท่านจึงมายื่นเอกสารที่บริษัทนะครับเพื่อรับเงินเจอจ่ายจบ 20,000 บาทนะครับ และหากว่าท่านเข้าเงื่อนไขเข้าหลักเกณฑ์ได้ชดเชยวันนอนด้วยท่านก็จะได้รับอีกวันละ500 บาทนะครับไม่เกิน14 วันนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อนะครับหมอชาติก็มีเรื่องมาเล่า มาบอกกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า และก็ทางเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ